เอส สี่ร้อย จาก Selmer ยู เอส เอ นะครับ พี่ใช้ mouthpiece ที่แถมมากับเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ใช้ลิ้นเลอแจ จริงๆ ลิ้นที่แถมให้น้องโอ๊ตเป็นลิ้นลิกอตินะครับ ซึ่งมาจากฝรั่งเศสดีมาก แต่พี่โก้ใช้ลิ้นเลอแจ ซึ่งเป็นลิ้น synthetic นะครับ ก็เสถียรดีมาก ลองฟังดูนี่คือ setup ที่ไป ส่งไปหาน้องโอ๊ตเลยนะครับ ลองฟังดูนะ เสียงดีมากครับ นิ่มมาก ต่ำๆก็แน่นมากครับ เสียงบนๆ นิ่ง นิ่มมากครับ